สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้สาวดอย_สตอรี่จะมา นี่ ตอนนี้เช็ดใบตองกงใบหญ้าตองกงสาวดอยจะเอามาห่อข้าวต้มตองกงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ห่อเพราะว่าเดี๋ยวต้องเช็ดใบตองก่อน แล้วการเช็ดเนี่ยก็ต้องเช็ดให้สะอาดนะเพราะว่ามันอยู่บนต้นไม้ก็จริงแต่ขี้ฝุ่นมันเยอะ เราก็ต้องเช็ดค่ะเช็ด มันทั้งน้ำค้างทั้งขี้ฝุ่น สาวดอยจะห่อเอาส่งให้หลานกิน ไม่ใช่หลานที่บ้านนี้หรอกหลานที่อยู่ต่างบ้านเพราะว่าไอ้บ้านนี้นะมันกินกันจนเบื่อแล้ว เราก็ให้ลูกให้หลานที่อื่นเขาได้กินนานๆจะได้ส่งให้มันกินทีนึง เดี๋ยวจะให้เป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลังของมัน จริงๆวันเกิดเขาผ่านไปตั้งนานแล้วแหละ แต่สาวดอยมันไม่มีเวลา มันมีอยู่แต่มันก็ด้วยเหตุปัจจัยหลายๆอย่าง จริงๆแล้วเขาไม่ได้เรียกร้องจะกินหรอกแต่ไอ้ป้านี่เลยอยากจะทำให้ หลานๆมันได้กินอ่ะเนาะ เคยส่งไปให้มันได้กินครั้งหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็เลยบอกเดี๋ยวของคราวที่แล้ววันเกิดก็เดี๋ยวส่งไปย้อนหลังวันเกิดให้ ขนมเค้กอะหากินที่ไหนก็ได้ แต่ข้าวต้มตองกงอะต้องมีที่นี่ที่เดียว <laughs> หาอะไรเกี่ยหากินเพราะว่ามันหากินยากไงขนาดบ้านนี้อยากจะกินมันเขาไม่ได้ทำขายไงข้าวต้มตองกงเขาไม่ได้มีทำขาย แต่เขาจะมีมันจะเป็นข้าวต้มเป็นขนมข้าวต้มที่เป็นเอกลักษณ์ ของชนเผ่าแล้วก็ จริงๆแล้วมันจะเป็นสัญลักษณ์ของประเพณีกินข้าวใหม่เนาะข้าวต้มอ่ะแล้วก็อีกหลายๆรายการนะ บางทีเขาอาจจะใช้ในการแบบ ไปเรียกขวัญหรือว่าอะไรก็มันใช้ในพิธีกรรมหลายๆอย่าง แต่ว่าก็เอามาห่อกินเล่น ห่อกินเล่นๆกันก็ได้แต่ว่าคนจะไม่ค่อยเอามาห่อกินกันหรอกถ้ามันไม่ แบบยังไงอะ ส่วนมากเดี๋ยวนี้ถ้าเขาจะห่อกันจริงก็เหมือนไปเลี้ยงคนงานที่ไปทำงานอะไรเงี้ย แต่ส่วนมากเขามันขี้เกียจอะเนาะเพราะว่ามันยุ่งยากหลายขั้นตอนนะกว่าจะได้กินนะมันไม่ใช่ธรรมดา เนี่ยดูใบตองกงเนี่ยมันเหมือนใบไผ่นะแต่ไม่ใช่ใบไผ่ แล้วใบหญ้าตองกงเนี่ยเวลาเราเอามาห่อข้าวต้มอ่ะมันจะเหนียวนุ่มแล้วก็หอมมาก ต้องใช้ข้าวเหนียวแบบถ้าเป็นข้าวเหนียวใหม่นี่จะยิ่งดีนะไม่ต้องต้มนานด้วย แล้วก็ ไอ้ที่ส่วนผสมของข้าวเหนียวก็ไม่มีอะไรก็จะมีแค่อะไรอ่ะ คือวันนี้ของสาวดอยจะใส่ถั่วลิสง หรือบางคนจะใส่ถั่วดำก็ได้แล้วแต่หรือจะใส่ถั่วซีกก็ได้แต่ที่อร่อยที่สุดของบ้านนี้ที่เขาชอบกันก็คือถั่วดำกับถั่วลิสงแต่ก็ถั่วลิสงเป็นหลักอีกอยู่ดีนั่นแหละ อันนี้สาวดอยสั่งถั่วลิสงเขาไว้ละเพราะว่าในบ้านเดี๋ยวนี้ของเขาเอาไปปลูกกันหมดแล้วมีแต่จะออกมาใหม่ ถั่วลิสงที่มันอันนี้มีอยู่มันไม่มีสาวดอยก็เลยต้องสั่งซื้อจากร้านค้าสั่งเขามาละโลหนึ่ง ว่าแต่โลหนึ่งไม่หมดหรอก แล้วไอ้ใบหญ้าตองกงนี้มันมีไม่พอด้วยดูก่อนว่ามันจะมีแค่นี้แหละหมดแค่นี้ก็เอาแค่นี้แหละ ไอ้ตัวเล็กเอ้ยกินไม่หมดแล้ว <laughs> แต่หลวงไม่ใช่ว่ากินไม่หมดอะกินได้หลายคนอยู่ <laughs> ก็จะให้ตัวเล็ก ย้อนหลังวันเกิดให้มันด้วยแล้วก็จะให้เพื่อนอีก2คนเดี๋ยวดูให้เขาได้ชิมกันนะบางคนก็ได้ชิมไปละ เนาะเดี๋ยว คลิปนี้ก็ ขอ เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะไว้เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สด ช่วงต่อไปขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามกดกระดิ่งให้สาวดอยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ